ຈາກອາທິດທີ່ຜ່ານມາກັບການແຂ່ງຂັນເດີນແບບແຟຊັ່ນໂຊທີ່ວັງວິວຣີສອດ ທີມທີ່ຊະນະນັ້ນກໍຄືທີມຂອງ Angel แดงและ Angel ไมซัมและทีมที่แพ้นั่นก็คือทีมของ Angel น้อย จึงเฮ็ดให้น้องศิลาต้องออกจากการแข่งขัน และสิทธิ์ของซองดำจากวาวเซรั่มจึงเฮ็ดให้ทีมของ Angel แดงและ Angel ไมซัมได้สิทธิ์สลับลูกทีมใดก็ได้ พวกเขาจึงตัดสินใจย้ายน้องอลิสและป๊อปปี้ทีมของ Angel ลูกน้ำไปอยู่กับทีมของ Angel น้อยเฮ็ดให้ Angel ลูกน้ำบ่พอใจ และตัดสินใจพร้อมลูกทีมที่เหลือลาออกจากการแข่งขัน
มันบ่แม่นเกมที่แข่งกันแท้ๆน้องรู้สึกว่ามันบ่แฟร์เลย เบิ่งอยู่ผลงาน ให้คนเบิ่งเป็นคนตัดสินใจซะ
แต่เมื่อทีมงานได้เข้าไปล้ม และทำความเข้าใจให้กับ Angel ลูกน้ำและ Angel ลูกน้ำก็ได้กลับเข้ามาร่วมรายการกันต่อ
สิ่งที่ตัดสินใจอยู่ต่อน้องๆที่ย่างออกมานำน้ำแล้วเข้าใจความรู้สึกก็คือแม่บ่อยู่แล้วบ่ฮู้สิอยู่นำไผนะก็เลยถามน้องๆว่า ยังอยากอยู่บ่ท่านอยากอยู่จะสู้ต่อให้ ก็คือตั้งแต่แรกน้ำไฟมาตลอดน้ำสู้น้ำน้ำพยายามเพื่อเด็กน้อยมาตลอดมันบ่อยากอยู่รายการน้ำอยากอยู่โอเค ทีมงานอธิบายเข้าใจแล้วเข้าใจในมุมของทีมงานก็แล้วก็ถามน้องๆน้องๆว่าอยากอยู่ต่อเข้ามาเพื่อเขาไฟโอเคซันไอ้น้ำก็อยู่ต่อ
สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The WOW LAOS Season สอง และเป็นอีกรายการหนึ่งที่ค้นหาสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์สบายดีน้องทุกคน สบายดี ช่วง Skill Class ของมื้อนี้มื้อนี้น้องๆพร้อมจะ fight กับ Skill Class ของพวกเราบ่พร้อมโอเค มื้อนี้เราอยู่กันที่โปลีโฮเทลเวียงจันทน์ ໂອເຄ ເອົາລະ ມື້ນີ້ນ້ອງໆຈະໄດ້ຮັບໂຈດ ນັ້ນກໍຄືໂຈດການເດີນແບບ ນ້ອງໆຈະໄດ້ຄິດການເດີນແບບເປັນ pattern ຂອງຕົວເອງ ອ້າຍເຊື່ອວ່ານ້ອງໆຫຼາຍຄົນຖະໜັດໃນເລື່ອງການເດີນແບບຢູ່ແລ້ວ ແລະມື້ນີ້ອ້າຍເຊື່ອວ່າ Skill Class ຄັ້ງນີ້ຈະເປັນງ່າຍສຳລັບພວກນ້ອງ ຖືກບໍ່? ອ້າຍຂໍຄວາມໝັ້ນໃຈບາດໜຶ່ງ ໝັ້ນໃຈ. ໂອເຄ ແລະການເດີນແບບໃນຄັ້ງນີ້ ພວກເຮົາຈະບໍ່ບອກກັນເທື່ອວ່າສະຖານທີ່ຢູ່ບ່ອນໃດ ແຕ່ວ່ານ້ອງໆຕ້ອງເຮັດໂຈດອອກມາໄດ້ໂດດເດັ່ນ ແລະທີ່ສຳຄັນນ້ອງໆຕ້ອງຍາດພື້ນທີ່ສື່ອອກມາໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ ຖ້າພ້ອມແລ້ວ ຕອນນີ້ພວກເຮົາໄປພົບກັບ Skill Class ກັນເລີຍ.
ເຊິ່ງໃນອາທິດນີ້ກ່ອນທີ່ນ້ອງໆຈະໄດ້ຮັບໂຈດການແຂ່ງຂັນ ນ້ອງໆຈະໄດ້ຮັບໂອກາດພິເສດຈາກໂຮງໝໍ Masterpiece ປະທານເຈົ້າໜ້າທີ່ບໍລິຫານ ຄຸນລະພັດລະດາ ເລີດພານຸໂລດ ແລະ WIND Clinic ຄຸນສະເຫຼີມໄຊ ສີອັກຄະລະພົງ ໝໍບາສ ໃຫ້ນ້ອງໆໄດ້ເຂົ້າໄປລົມແລະປັບໂຄງສ້າງໃບໜ້າ ແລະເວົ້າເລື່ອງຄວາມໝັ້ນໃຈໃນຊ່ວງອົກກັບຜູ້ຊ່ຽວຊານລະດັບອາຈານຈະເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องบอกว่าโรงพยาบาล Masterpiece เองครับ คอนเซปต์คือ be the better you
ใช่เลยค่ะ
สวยในแบบที่เป็นคุณแต่เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น
จริงๆในทุกคนเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวทั้งตัวคุณหมอบาสเองเนาะจริงๆคุณหมอบาสเนี่ยในส่วนของวินเนี่ยต้องบอกว่าจุดแข็งเราเนี่ยคือการปรับโครงสร้างโดยใช้ในเรื่องของพวกกลุ่มฉีดซึ่งอยู่ที่อุบลนะคะในส่วนของ Master เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของ Surgery แล้วเราก็มา mix กันจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าแทบจะเป็น owner เดียวกัน Masterpiece กับวินเขาเรียกว่าออกมาแล้วใช้งานเลยอย่างช่วงเนี้ยน้องๆเขามีถ่ายรายการกันอยู่เนี่ยเราก็ต้องใน part ของอาจจะเป็นกลุ่มฉีดก่อนแต่ถ้าสมมติ in the future เป็นในกลุ่มของแบบว่าเป็นถาวรไปเลยอันนี้เราก็มาดีไซน์กันแบบนึงดังนั้นน้องทุกคนเราจะเป็นแบบนี้ดีไหมคะ
ในใช่ครับดีเลยครับ
ได้ งั้นคุณหมอเริ่มก่อน
ต้องทราบก่อนว่าโครงหน้าผู้ชายที่หล่อเป็นยังไงหนึ่งต้องชัดหน้าท็อปไม่ชัดนะครับจะเห็นว่าท็อปมีแก้มนะครับต้องมาทำให้กรอบหน้ามันคมชัดขึ้นจะเห็นนะครับหมอไม่ทำอะไรเลยนะหมอแค่ดึงหน้าท็อปขึ้นทำให้หน้าท็อปดูเรียวขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับหน้าท็อปมั่นใจว่าท็อปจะหล่อขึ้นนะครับใช้ Energy Based Device ครับใช้เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Thermage ซี พี ที หรือ Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นที่ใหม่กว่าก็ได้นะครับเพื่อทำให้ไขมันบนหน้านี่มันน้อยลงหน้าท็อปจะดู lean ขึ้นมันจะดูเท่ขึ้นกรอบหน้าจะชัดเจนขึ้นดูไม่รู้เลยว่าเฟอร์บี้เป็นสาวประเภทสองแล้วถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับให้สวยขึ้นกว่านี้ได้ไหมทำได้มีสองส่วนที่ต้องปรับถ้าถามความเห็นหมอนะครับส่วนที่หนึ่งคือโครงหน้าครับโครงหน้าผู้ชายกับโครงหน้าผู้หญิงจะไม่เหมือนกันเราใช้สารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์นะครับปรับโครงสร้างบริเวณขมับข้างแก้มหน้าแก้มนะครับหน้าน้องก็จะยกกระชับขึ้นสวยขึ้น เรื่องที่สองเลยครับ ต้องเราไปต้องไปที่ Masterpiece Hospital นะครับ หันหน้าด้านข้างเห็นไหมครับ จมูกน้องจะเป็นลักษณะจมูกงุ้มนะครับ มันทำให้หน้าเขาดูเหมือนผู้ชาย ปรับโครงสร้างจมูกให้ฮัมตรงนี้ครับน้อยลงนะครับ แล้วเปลี่ยนปลายจมูกให้พุ่งขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ หน้าน้องจะดูเป็น curve สวยขึ้น เห็นด้วยไหมครับพี่ดาว
ใช่เลยค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตจริงลุยส์ทำคางไหมครับ
ไปฉีดได้เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เพิ่งฉีดมา จะเห็นไหมครับ ว่าความกว้างของคางลุยส์อะเมื่อเทียบกับโครงหน้าลุยส์มันกว้างไปอะดูไม่สวยเพราะคางนี่แหละ
พี่เราอาจจะใช้คำนิยามนี้ก็ได้ค่ะว่าคือโดยปกติเนี่ยหลาย ๆ เวที เวลาที่เขาเหมือนแบบตัดสินกันเขาจะบอกขออนุญาตเรียกนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคางแม่มด ถ้าคางแม่มดเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบหน้าอันแรกเลยที่แบบอันเนี้ยไม่ได้ จะต้องมีการปรับแน่นอน
น้องลูอิสบอกว่าน้องลูอิสฉีดมาเมื่อวานนะครับ หมอเชื่อว่าด้วยความสามารถของหมอหมอสามารถทำให้มันหายไปได้เลยภายใน ห้า นาที สามารถมีโอกาสทำได้ควรจะทำเพราะอย่างที่บอกว่าคางอันนี้มันทำให้ความสวยลูอิสลดลง เห็นด้วยกับเล็กกี้ต้องไปทำตาสองชั้นครับ ใช่ไหมครับพี่ดาวพอไม่มีชั้นตามันทำให้เราดูดูเศร้า อย่างที่สองนะครับจมูก
จมูกของน้องเนี่ยยังดูไม่มีมิติค่อนข้างไม่มีดั้งก็ต้องเหลาฮัมเสริมดั้งนะคะ แล้วก็ยกปลายจมูกขึ้น
ก่อนที่จะเข้ามารับคำปรึกษาก็รู้สึกว่ามั่นใจในรูปร่างและก็เบ้าหน้าของตัวเอง หลายคนย่องว่าเล็กกี้นั่นหล่อคือเกาหลีแฮง
แลักกี้เห็นวะหน้าคือเอียนดูเจเล่นี่ เอาอย่างมาหล่อก่อนตายหล่อคือเกาหลีว่าซั่นอุ้ยธรรมดานะแม่นอันหมอหันนะเพิ่นสิฟาดหลายกว่านี้แล้วแต่เพิ่นบ่กล้า
เฟอร์บี้เนาะเฟอร์บี้กับแบบหมอบอกให้ปรับหลายแห้งหมอว่าโครงหน้านางคือผู้ชายดังก็คือผู้ชายทุกอย่างคือผู้ชายหมดเลยหมอก็บอกให้ปรับหลายอย่างเขาจะให้ปรับขนาดนี้นะเป็นผู้ชายขึ้นซะเฮ้ยง่ายกว่า
พร้อมแหงพร้อมกับทุกคำแนะนำที่หมอแนะนำมาที่หมอบอกมาก็ถ้าให้ลงมือเฮ็ดก็คือ มีโอกาสก็คือจะเฮ็ดทุกอย่างที่หมอบอกเลย โดยเฉพาะนมนี่ จะเสริมให้มันใหญ่กับป๊อปปี้ไปเลย
เฟอร์บี้หันว่าโอ้ยข่อยเสียซิลิโคนเก่านี่เห็นเจ้าเด้อแล้วข่อยเสียซิลิโคนใหม่ที่มาสเตอร์พีซจ้ะ
แต่ว่านะเฟอร์บี้ข่อยเชื่อว่า Masterpiece นะเปลี่ยนเจ้าได้ แต่อันเดียวที่เปลี่ยนบ่ได้คือสันดานจ้ะ
ก่อนเข้ามารับคำปรึกษาก็รู้สึกมั่นใจแต่บ่เต็มร้อยรู้สึกมักหน้าตัวเองอยู่ พอได้รับคำปรึกษาเพิ่นก็โอเคได้เพิ่นก็เว้าม่วนเว้าหวาน แนะนำเรื่องเฮ็ดดังเฮ็ดคาง
หลังจากที่หมอให้คำปรึกษาลุยส์ลุยส์ก็รู้สึกว่าฮู้จังซี่เป็น Masterpiece แต่โดนแล้วก็แล้ว จบอยู่ที่เดียวค่ะแล้วออกมาแล้วก็สวยเลย
มองแวบแรกเนี่ย อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ เหมือนผู้หญิงน่ารักน่ารักหวานๆคนนึง ถ้าเกิดโฟกัสไปที่ในเรื่องของการทำหน้าอกเนี่ยพี่จะทำให้ยิ่งดูคล้ายแทบจะแบบถ้าเดินเราไม่รู้ดีกว่า
ถ้าเราสามารถยืดระยะมิตินะครับให้จมูกเขายาวลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ปรับจมูกให้ดูเล็กลงนิดหน่อย ผมเชื่อว่าเขาดูสวยขึ้น จะเห็นว่าโหนกแก้มสองข้างไม่เท่ากันจริงๆนะครับส่วนตัวคางเนี่ยฐานคางมันกว้างไปหน่อย จริง ๆ ถ้าได้ยุบโหนกเหลาฐานคางออกนิดนึง น้องจะดู ดูละมุนขึ้น
ทำในเรื่องของการยุบโหนกแล้วอะค่ะ ตัว body น่าจะเล็กเลย ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะทำในเรื่องของยุบโหนกตัดกรามเนี่ยค่ะ ต้องมีการสแกนแบบ ทรี ดี เพื่อให้เห็นหน้าแบบทุกมิติ แล้วเวลาที่คุณหมอเนี่ยเขาทำมาเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมนะคะ โครงหน้าเราเนี่ยที่เป็นแบบ A แล้วพอมาเป็นแบบ B หลังจากตัดไปแล้วเนี่ยหน้าเราจะเหลือเล็กแค่ไหน ตรงนี้จะทำให้เห็นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลง
ถ้าดูหน้าตรงแล้วครับแบงกี้จะมีคางที่เป็น square chin คางเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นคางผู้ชายจำเป็นต้องปรับคางนี้ครับให้มันดูเป็นคางรูปทรงมนนะครับเพื่อทำให้แบงกี้เนี่ยดูหวานขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้สามารถปรับได้เลย อันนี้พี่หมอเชื่อว่า สิบ นาทีเสร็จเลยจากการฉีดสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์ สิบ นาทีก็คางเป็นแบบนี้ได้แล้ว น้องดูละมุนแบบนี้เลยนะครับ
เคสเนี้ยถ้าอยากทำแล้วเป็นสายเกาจริงๆ คือต้องทำในเรื่องของการกรอโหนกคิ้วและยกคิ้ว จะมี สอง แบบหนึ่งการยกขึ้นไปเพื่อให้ตาเบิกกว้าง กับอีกอันหนึงก็คือเป็นยกคิ้วแบบ foxy eye ตาจะเฉี่ยว ก็คือจะเป็นเหมือนนักร้องวงเกาหลี
เป็นการผ่าตัดยกคิ้วนะครับ ก็จะทำให้เราดูหล่อขึ้นได้นะครับ
ใส่เองก็บ่ได้ขี้ลายได้ล่ะก็หล่ออยู่ได้ล่ะ แต่ฟังเพิ่นว่าแล้วว่าเฮ้ย หรือว่าเขาสิเปลี่ยนลุคเป็นเกาหลีเกาใจนิดนึงก็ก็น่าจะดีได้ยังเป็นสาวอื่นอูอยู่
ว่าหน้าตัวเองคือเกาหลี เกาหยังเกาหลีเกาเหลาติบ่เกาเหลาแนวเขาเจ้าเฮ็ดเฝอหั้นนะกระดูกกระดูกเหี้ยนหั้นนะ
ไอ้ไซได้ยินว่าอยากเฮ็ดตาวะ คนไปเฮ็ดในถอเท่าละหนังตาตก
คุณหมอนี่แบบเว้าดีดีเว้าหวานหวานเว้าจนแบบว่า อยากไปเฮ็ดเลยตอนนี้หั่นนะเว้าม่วนแฮงคุณหมอเก่ง
เว้าม่วนเว้าหวานแล้วก็ take care ดีแบบว่าเฮ็ดให้เฮาแบบงามในแบบของเฮาคือแบบ be better you หั่นนะทุกคน
เบ้าหน้าของน้องหันนะก็งามอยู่แล้ว <laughs> หันนะเออ แล้วเราก็บอกว่ามีแค่ปรับคางอยากไปสีดแหงเพราะว่าคือหมอนางแบบบิ้วอยู่บางกี้นี่หันนะคือลุกไปสีดได้เลย ไปเออไปหมอนี่นะเข้าห้องสีดเลยดิ
ปากหนูไม่เท่ากัน หนูฉีดปากไหมริมฝีปากด้านนี้ครับ volume เขามากกว่า ด้านนี้เขาน้อยกว่าแล้วหนูยิ้มลูก มันดูไม่เท่ากันเลยนะครับ อันนี้มันเลยทำให้หน้าน้องดู คือปกติแล้วครับโครงหน้าเราทุกคนนะครับไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้ามันไม่เท่ากันแบบเห็นชัดเนี่ยมันทำให้ความสวยลดลง
ถ้าถ้าสายฝอเลยอ่ะอาจจะต้องไปทางยกคิ้ว โดยบริเวณชั้นตาของน้องเนี่ยตรงนี้จริงๆมีความห่าง แล้วตัวหน้าผากเนี่ยอันนี้ก็มีความห่างพอสมควรอยู่แล้ว ต้องยกแนวเฉียง
เราแค่ดึงมันขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้จมูกดู เนี่ยแค่เล็กลงแค่เนี้ยสวยเลยครับแอบเห็นใช่ครับพี่ดาวพี่ดาวเห็นจุดเดียวผมไหม
น่าจะใช่นะคะ
ขมวดคิ้ว ใช่ มันทำให้หนูดูดูเราเครียดอยู่ตลอดเวลาหนูลองขมวดคิ้วสิ เห็นไหมครับ อันนี้ก็รักษาง่ายมากเลยนะครับ เราสามารถใช้สารคลายกล้ามเนื้อ หรือว่า botulinum toxin นะครับหรือโบท็อกซ์นั่นเองนะครับเข้าไปคลายกล้ามเนื้อบริเวณหว่างคิ้วนะครับทำให้หว่างคิ้วน้องเนี่ยตึงขึ้นนะครับหน้าผากตึงขึ้นนะครับน้องก็จะดูสวยขึ้นได้ พี่ดาว พี่เดาว่าพี่เดาเห็นจุดหนึ่งเหมือนที่ผมรู้สึกไหม
รู้สึกตาน้องง่วง
ตาน้องดูดูโรยอะอย่างของน้องเนี่ยแก้ไขชั้นตาเนี่ยแผลของน้องจะอยู่ใต้คิ้ว เรียกว่าการทำ sub brow lift นะครับจะมองไม่เห็นแผลเลยเพราะแผลจะอยู่ใต้คิ้วนะครับแล้วจัดเรียงไขมันส่วนนี้นะครับให้มันดูน้อยลงหลับตานะครับ ลืมตาจ้ะ น้องก็จะดูสดใสขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ ตาน้องก็จะดูสวยขึ้น
หมอ หนูบ่ได้เศร้าเห็นบ่ หนูเฮาเฮาอยากนอน เอาเฮาอยากนอนเฮาบ่ได้เศร้า
เฮาก็บ่ได้เป็นคนมั่นหน้ามั่นใจหยังตัวเองขนาดนั้นใดแต่ว่าส่ำนี้ก็เป๊ะแล้วหั้นนะหมอทักแต่ว่าเฮ็ดดักหน่อยนึงแล้วก็ดึงอันนี้หน่อยนึงโอ้ยเป๊ะปังใส่ฝอมาแล้วเด้อต้องจังซี่แหละ
คำแนะนำของหมอนะค่อนข้างจริงใจ บอกในสิ่งที่เราต้องได้แก้อีหลีโดยที่ว่าบ่ได้มีการ fake หรืออีหยังเกิดขึ้นหั้นนะก็เลยรู้สึกประทับใจกับคำแนะนำ
คนมันหน้างามอยู่ละเบิ่งไหม ปรับนิดปรับหน่อยแล้วก็ งามละเป๊ะละ
ตุ้มเนาะก็เห็นเห็นเสริมหลายอยู่ได้แต่ก็รู้สึกธรรมดาบ่รู้สึกว้าวซ้ำบ่ต้องเสริมดีกว่า แล้วก็บ่ต้องรับคำปรึกษาดีกว่า เสียเวลา
ทอบก่อนเจ้าสิมาเว้าให้ข่อยเห็นนะจะเบิ่งโตเจ้าเองหั้นนะเบิ่งไหมบ่ได้มีบ่อนใด perfect ขาหั้นนะคันเตี้ยนะก็ไปต่อซะ
ตุ้มหันน่าจะไปเฮ็ดอยู่มาสเตอร์พีซตั้งแต่แรกอยู่ไหนไปเฮ็ดอยู่ใส่มาก็บ่ฮู้ว่ามาโขมมาเขมาขาวแท้ว่ะน่าจะเป็นมาสเตอร์พีซบ่เดี่ยวจบตั้งแต่แรกตุ้มจะได้เป๊ะๆสวยๆ
Hello everyone, my name is Earth Gon Prapha Ponkhet, Miss Universe Thailand Royal twenty twenty-three. I'll be joining Miss Universe Thailand this year.
ใน session นี้เองเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะคนสวยๆนะครับอย่างน้องเอิร์ธเนี่ยทำยังไงนะครับให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ปกติอะค่ะ เวลาเราเห็นเนี่ยปากผู้หญิงแต่งเนี่ยจะต้องเติมเกิน บางทีถ้าน้องต้องเข้ากองไปเก็บตัวเนี่ยเราต้องคนเดียวอะทำเองหมด คุณหมอว่าทำอะไรเพิ่มได้ไหม
ยิ้มหน่อยสิครับ ยิ้มยิ้มเห็นฟันน้องไม่ยิ้มนะครับ ขอแอบจ้องอ้าวหนูทาเกินจริงเนาะ
ใช่
คือคือต้องบอกว่าเห็นน้องตอนน้องทาปากมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณเอิร์ธน้องเอิร์ธเนี่ยทาปากเกินมาสักมิลหนึ่งสามารถเพิ่ม volume ของปากบนกับปากล่างได้นะครับแล้วอัตราส่วนของริมฝีปากตอนนี้ครับมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรือ หนึ่ง ต่อ สอง หรือ สอง ต่อ หนึ่ง แล้วนะครับมันเท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก็ได้ที่ของน้องเอิร์ธเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่งนะครับก็จะดูเซ็กซี่ขึ้นนะครับดูเปรี้ยวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเพิ่ม volume ทั้ง upper lips หรือริมฝีปากบน และริมฝีปากล่างได้เลย
นอกเหนือจากนั้นค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะบริเวณส่วนที่ทำให้น้องเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการเสริมหน้าอกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีอวบอิ่มนะคะ แล้วก็มีบริเวณนูนเนี่ยที่แบบว่าเขาเรียกว่าโค้งชิดแบบเป็นธรรมชาติด้วย
แอบขอให้น้องเอิร์ธแชร์นิดนึงน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ อันนี้กี่สัปดาห์
หน้าอกเพิ่งทำมาได้ สอง สัปดาห์
สองสัปดาห์เองนะครับ ไม่มีการบวมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมากไม่บวมไม่ช้ำเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บด้วยค่ะ ตอนที่ทำหลังทำก็คือใช้ชีวิตได้ปกติ รู้สึกชอบค่ะ รู้สึกมั่นใจขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นคนที่ไม่มีหน้าอก แล้วก็จะดูเป็นลุคเด็กไปเลย หลังจากที่ทำหน้าอกมาค่ะ ก็รู้สึกว่าได้ปรับลุคตัวเองไป ก็คือเหมือนดูโตขึ้นดูเซ็กซี่ขึ้น แล้วก็แต่งตัวง่ายค่ะ
ถ้าเกิดใครก็ตามเนี่ยอยากจะมาปรึกษานะคะ ในเรื่องของความงาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณ หรือในเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ Masterpiece Hospital ค่ะ
ถ้าเกิดการปรับเปลี่ยนโครงหน้านะครับแบบไม่ผ่าตัดนะครับเป็นการใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ Approve นะครับโดยแพทย์ที่มากประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี เจอกันที่ WIND Clinic ครับ
เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา เราจึงใส่ใจในทุกขั้นตอน ทุกรายละเอียดการดูแลเพื่อความเป็นที่สุดในทุกด้าน ที่สุดของที่สุดในทุกด้านในเรื่องความงาม WIND Clinic X Masterpiece Hospital สวยครบจบในที่เดียว
หน้านุ่ม ผิวกระชับ ลดจุดด่างดำ ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส ดูเป็นธรรมชาติ ว้าวเซรั่มไฮยามิกพลัส
ว้าวเซรั่ม รู้สึกว้าวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ฟิตเน่
ฟิตเน่ สูตรเพิ่มสมุนไพร สอง ชนิด กลิ่นสตรอเบอรี่ตราฟิตเน่ หอม ดื่มง่าย ช่วยระบายเมื่อมีอาการท้องผูก
ฟิตเน่
ในแต่ละวันมีสิ่งที่เก่งต้องคิดต้องทำมากมาย มีกิจกรรมที่เก่งชอบ มีเพื่อนๆที่มาร่วมสนุกกัน มีจุดมุ่งหมายที่เก่งต้องก้าวไป
มีพลังที่เราเลือกได้
ไม่ต้องตกใจ เพราะใครก็กรี๊ดกับโปรนี้ แจกฟรี เลเซอร์กำจัดขนรักแร้หนึ่งครั้ง มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้าใหม่ ที่กังนัมคลินิก มาตรฐานเกาหลี ราคาสบายกระเป๋า
Hotel Moko, Udon Thani.